สวัสดีครับ พี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิม ช่วงนี้สถานการณ์น้ำกำลังบูมนะครับกำลังแบบฮอตฮิต ติดชาร์ตเนาะกับ Winya ก็สิมาติดตามมวลน้ำถ้าพี่น้องติดตามคลิป Winya มาตลอดตั้งแต่ น้ำท่วมน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เยอะสินะครับเนาะระบายน้ำต่างๆนี่นะครับเนาะ จนว่า เขื่อนอุบลรัตน์ได้ระบายน้ำนะครับเพราะว่าน้ำมันหลายนะน้ำทั้งเทิงมันหลาย พี่น้องทั้งทางเหนือเขื่อนเพิ่นเดือดร้อนนะครับเนาะ ก็ มันเป็น อุทกภัยนะครับพี่น้องมันเป็นอุทกภัยบ่อยากผู้ใดบ่อยากให้มันเกิดนะ Winya ก็เลยพาพี่น้องติดตามมวลน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ที่ระบายน้ำ วันนี้วันที่26ตุลาปี64นะครับ Winya มาถ่ายคลิปอยู่ เขื่อนหนองหวาย เพราะว่าติดตามข่าว ทีวีหลายๆช่องบอกว่าเขื่อนอุบลรัตน์ ได้ระบายน้ำ35ล้านลูกบาศก์เมตร ป๊าดดีตัวครับเขาเจ้าระบายลงมา ก็ได้ยินข่าวว่าน้ำ ทั้งน้ำซี่ก็หลาย ระบายลงไปแล้วเฮ็ดจังใดพี่น้องทั้งผู้เดือดร้อนส่ำใดเป็นจังใดบ่จังซี่นะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับผมฟังข่าวติดตามอยู่ตลอด เพิ่นก็บ่อยากระบายน้ำลงไปหลายเนาะ เพราะว่า พี่น้องใต้เขื่อนเพิ่นสิ ได้กระทบความเดือดร้อนนะครับเนาะ พี่น้องลุ่มน้ำซีน้ำพอง น้ำซีลงไปเพิ่มกับน้ำพองลงไปเชื่อม ผสมผสานกับน้ำซีก็แห้งสิลำบากเนาะเพราะน้ำซีปีนี้หลายนะครับเนาะ น้ำท่วมคัก ปีนี้ปี64นะครับเด้อ ท่วมสังเกตราลงท้ายซีนี่คือท่วมปี54ก็ท่วมเขื่อนอุบลรัตน์ก็น้ำเยอะ ปีนี้ปี64น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็เยอะ พี่น้อง เกิดยังขึ้น นะครับ ติดตามไปเบิ่งครับ น้ำ เขื่อนหนองหวายนั้นเป็นยังไงนะครับน้ำเยอะเหมือนทริปก่อนเราทริปก่อนมาตามนั้นนะน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เที่ยวนี้ตามไปดูตอนนี้ Winya อยู่อำเภอน้ำพองนะครับอยู่ บ่แม่นอำเภออยู่ในเขตอำเภอบนซือ นะครับผม เขตน้ำพองเขานี่แหละครับ เดี๋ยว Winya สิพา FC ไปติดตามเบิ่งนะครับว่า น้ำอยู่ตรงเขื่อนหนองหวายน่ะ มากหน่อยส่ำใดเขาเจ้าระบายน้ำ35ล้านลูกบาศก์เมตรนี่ น้ำเขื่อนจะเป็นจังใดนะครับแล้วสภาพสิเป็นจังใด น้ำหน่อยไรเป็นจังไดคอยติดตามเนาะพี่น้องติดตามเบิ่งนำกัน ตอนนี้ Winya ลงมานี่ละลงมาใต้สะพานแล้วสิเข้าไปเขื่อนแล้วนะครับสิเข้าไปเขื่อนหนองหวายแล้ว ครับ ลองเบิ่งพี่น้อง นี่สะพานข้ามไปพุ่นนะครับเนาะ พุ่นน่ะ เวียเขื่อนหนองหวายนะครับนะ สวนสาธารณะนี่นะครับ นี่เห็นปะ สวนสาธารณะนี่ ฝายหนองหวายเนี่ยครับเนาะ ครับ ตามไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ Winya ขับรถมั่วซั่วแล้วครับ แล้วเขามาไปทั่วทีปเลยนะครับ อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง น้ำเป็นยังไงแน่ พุ่นน่ะ เห็นบ่ครับ ลำน้ำพองอยู่ฝั่งพุ่น โอ้ย น้ำ เอาเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งกัน หน่อยหลายส่ำใดสิได้ฮู้กันนะครับเนาะ นี่ก็ว่าโตนหลายพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง สิได้ฮู้กันเนาะ นี่ครับ เข้ามาในเขื่อนหนองหวาย เอ้า มีประชาชนมาเบิ่งหลายนะครับ มีประชาชนมาเบิ่งน้ำ มาสนใจน้ำ แสดงว่าน้ำหลาย น้ำหลาก โอ้ย บ่เหลือแล้วครับ ท่วมอีหลีแล้ว พู้นน่ะ เรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง อ่ะ ติดตามเบิ่งพี่น้อง ถ้าเห็นคลิปแรกเห็นแคนนะครับ คลิปนี้มาอีกแล้ว เห็นแคนคือเก่ากันนะครับ เพราะว่าที่เดิมนะครับเนาะ
นี่แหละ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ Winya อยู่เขื่อนหนองหวายนะครับ พี่น้องสิเห็นบ่ ถ้าคลิปแรก พี่น้องได้ติดตาม Winya เนาะ น้ำตรงนี้ไหลค่อยก็นั่น ไหลค่อยนะครับ สิไหลบางๆ แล้วก็น้ำที่เอ่อขึ้นมานี่สูงแล้วครับ ครึ่งหนึ่งแล้ว คันเพิ่นระบายน้ำมากกว่านี้ Winya สิพามาติดตามเบิ่งครับพี่น้อง แล้วก็มีประชาชนมานะครับ มีประชาชนมาเที่ยวชมน้ำนะ มันเป็นน้ำตกชนิดหนึ่งนะครับ มันก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศหนึ่งของความจั่งใด ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายกับประชาชนบ่น้อยนะครับนะ แต่ว่าผู้เขาเจ้าเอาวิกฤตเป็นโอกาส ก็คือมาตกปลานะครับ ตกปลาใต้น้ำเขื่อน นี่คือเขื่อนหนองหวายนะครับ เขื่อนหนองหวายที่ระบายน้ำ ถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิป Winya นะครับ คลิปแรกนะครับ น้ำสิน้อยๆ นะครับ โตนลงลึกๆ ในเมื่อน้ำมันลึกแม่นบ่ครับ มันก็เลยโตนเตี้ยได้บัดว่าน้ำมันหลายเนาะ เพราะว่าพี่น้องสังเกตว่าน้ำเป็นจั่งหลาย ถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิป Winya คลิปแรกเนาะ ตรงนี้น้ำโตนลงแม่นบ่ แล้วก็พักที่สองก็โตนลงแม่นบ่ แต่ตอนนี้เป็นทะเลไปเรียบร้อยแล้วครับ น้ำเอ่อเต็มหมดแล้ว บาดนี้ Winya ก็อยากไปติดตามพี่น้องอยู่ใต้ลงไปนี่ ใต้เขื่อนหนองหวายนะครับ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามีผลกระทบอิหยังบ่ ท่วมบ้านเขาเจ้าบ่นะครับเนาะ Winya ก็อยากไปติดตามอยู่นะครับนะ เดี๋ยว Winya สิเบิ่งใกล้ๆ นะครับ โอ้ ปลาครับ นี่มีปลา เห็นปลาโดดอยู่ครับเนาะ มันสั้นจังหน่อยพี่น้อง ลงยาก เดี๋ยว Winya ซูมมาเบิ่งไกลๆ นะครับเนาะ ซูมมาเบิ่งไกลๆ เลย ความน่ากลัวของน้ำนะครับ เบิ่งพี่น้อง เอา 3.5x เนาะ พี่น้องเห็นปะ เนี่ย มีพี่น้องมาตกปลาเห็นบ่นะครับ เนี่ย เขาจะมาตกปลานะครับ พา FC มาติดตามน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่ระบายลงมา 35 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเนาะ นี่แหละครับ Winya สิพามาพี่น้องมาเบิ่ง ส่วนมากสิพา FC ไปติดตามแต่ด้านบนเขื่อนนะครับ ด้านบนเขื่อนอุบลรัตน์ ด้านบนเขื่อน เหนือเขื่อนแม่นบ่ แต่ใต้เขื่อนพี่บ่มีผู้ค่อยได้ติดตามนะครับ ไม่ค่อยได้ติดตาม หรือ Winya ไม่ค่อยได้ติดตามลงมา หลังจากระบายน้ำเยอะแล้วเนาะ หลังระบายน้ำหลายๆ นะครับเนาะ ก็ Winya ก็เลยมาติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่ารู้สึกว่าน้ำแห้งมากนะครับ สุดยอด น้ำแรงมากเลยครับพี่น้อง สุดๆ เป็นทะเลไปแล้วครับพี่น้อง ครับ Winya มาเวลาช่วง 5 โมงกว่าๆ นะครับ ก็ค่ำจักหน่อยครับ พี่น้องก็มาตกปลานะครับ มีประชาชนมาลงมานะครับ มาเบิ่งน้ำนำครับ เพราะว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยลงมาแม่นบ่ ปล่อยลงมาหลายแล้วก็ทีนี้ก็เลยแบบ มันบรรยากาศเบิ่งน่าเบิ่งมากเลยครับ น้ำแรงมากเลยพี่น้อง เห็นไหม เพิ่นปล่อยระบายน้ำลงบักแฮงหลายๆ มา เขื่อนหนองหวายก็โอเคครับ เพราะว่ามันบ่มีเป็นเขื่อนที่ว่ามีที่ระบายน้ำ ก็ปล่อยเป็นฝายน้ำล้นนะครับ เขาเรียกว่าฝายน้ำล้นไหลลงไปเลย ตึมๆ ไปเลยนะครับ พี่น้องสังเกตว่าข้างล่าง ตรงนั้นสิมีพนังกั้นน้ำ เพื่อว่าบ่ให้น้ำไปโตนลงเซาะพนังนะครับ ก็เป็นทะเลไปแล้วครับ จมไปเบิดแล้วนะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งพี่น้องผู้เขาเจ้ามาตกปลานะครับเนาะ เจ้าตกแบบไหนเนาะ ก็เอาวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ ผู้เขาเจ้าบางคนเนาะ บ่มีแนวเฮ็ด ผมอยากไปติดตามนะครับ ผมอยากไปติดตามว่า พี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนหนองหวายตรงนี้ลงไปนะครับ ผู้เขาเจ้าอยู่ลุ่มกว่าเฮาแม่นบ่ ที่อยู่ลุ่มกว่าเนี่ย เขาเจ้าสิมีผลกระทบบ่ครับ คือข้าวน้ำซ้ำปลาเขาเจ้าสิเป็นจั่งใดแน่นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ระบาย 35 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่ผมติดตามข่าวนะครับ ข่าวจะจริงเท็จยังไงอยู่ที่ข่าวทีวีหลายช่องนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายช่องที่ไปติดตามนะครับ ผมก็ติดตามข่าวน้ำตรงนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ผมก็ติดตามอยู่บ่เซานะครับ เบิ่งน้ำ น่ากลัวมากเลยครับ รุนแรงมาก น่ากลัวมากนะครับเนาะ พี่น้อง ก็เบิ่ง สปิลเวย์เขาเจ้าเปิด แสดงว่าเปิดสปิลเวย์หรือเบิดเลยนะครับเนาะ นี่คือเขื่อนหนองหวายนะครับนะ เขื่อนหนองหวาย ก็คือน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยลงมานะครับ ถ้า FC ได้ติดตาม Winya นะ ติดตาม Winya นะครับ ตั้งแต่น้ำท่วมถนนนะครับ ไปอุทยานน้ำพอง น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นเยอะ เขื่อนอุบลรัตน์ก็ระบายน้ำลงมาเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนมาก Winya ก็ไปติดตามน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ท่วมประชาชนที่อยู่เหนือเขื่อนนะครับเนาะ แล้วแต่ว่าท้ายเขื่อนลงมาเนี่ย ไม่ได้เคยมาติดตาม Winya ก็ได้ติดตามนะครับ สะพานต่างๆ ที่ข้ามน้ำพองมีผลกระทบบ่นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปต่อมาก็ลงมาถึงน้ำพองนะครับ ถึงเขื่อนหนองหวาย หนองหวายเฮานี่แหละนะครับเนาะ ครับ สองฝั่งครับ ฝั่งพุ้นเพิ่นก็มีตกปลานะครับเนาะ ฝั่งนี้เพิ่นมีตกปลานะครับ เบิ่งน้ำเป็นตาย้านตาย้านพี่น้อง เห็นบ่ครับ ซูมเบิ่งใกล้ๆ เนาะ 5.5x เนี่ย เบิ่งดู เป็นตาย้านบ่ น้ำปุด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  เห็นบ่ครับพี่น้อง มวลน้ำมหาศาลนะครับเนาะ กะเหลือโตนทุกฝั่งอะนะครับ บ่ว่าผู้เพิ่นที่อยู่เหนือเขื่อน บ่ว่าอยู่ใต้เขื่อนนะครับ คันน้ำหลาย เขื่อนอุบลรัตน์น้ำหลายก็ท่วมพี่น้องทางเหนือเขื่อนนะครับ ถ้าปล่อยลงมาหลายก็เหลือโตนสาดผู้ข้างล่างนะครับ ก็แล้วแต่มันสิเป็นไปนะครับ เพราะว่าจักสิแก้ไขจั่งใด เพราะว่าน้ำมันหลายอีหลีนะครับเนาะ เป็นภัยธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วนะครับนะ แต่ก็บ่ได้เกิดดูนะครับ หลายๆ ปีจะเกิดเทื่อนึงนะครับเนาะ เห็นปะ น่ากลัวมาก ด้านโน้นก็มีตกปลาเหมือนกันนะครับ เขื่อนหนองหวายนะครับ คือถ้าผมทำคลิปออกไป ถ้าคำบรรยายตรงไหนที่มันผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับ คือถ้าเกิดว่าข้อมูลผมบรรยายไปมันบ่ถูกต้องก็ขออภัยนะครับว่า เพราะว่าบางทีที่ผมบอกไว้สิเว้าตามความเป็นจริง อย่างวันนี้วันที่ 26 ตุลาคม มาถ่ายคลิปเอาไว้ให้ FC ดู ใช่ไหม อีกไม่รู้กี่ปีถึงจะเป็นอาการแบบนี้ หรือจะปีหน้าจะเป็นอย่างนี้ หรืออีก 10 ปี 20 ปี จะเป็นภาพอย่างนี้นะ Winya ได้มีโอกาสได้มาเก็บภาพเหล่านี้ให้ FC ดู ก็เอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ ว่าน้ำสมัยนั้นสมัยนี้นะครับ เพราะว่า มันมีข้อมูลนะ เขาจะว่าต่อไปมันสิแล้งคักจั่งซี้นะครับเนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้บ่แม่นฝนตกดูเด้ครับ ฝนบ่ได้ตกแถวเขื่อนอุบลรัตน์นะ ฝนตกเหนือเขื่อนอุบลรัตน์พู้นน่ะ ทางชัยภูมิทางพู้นนะครับ ตกทางพู้น น้ำหลาย ฝนหลาย ก็เลยมีน้ำหลากลงมา ก็เลยมีผลกระทบนะครับนะ ปีนี้ ปี 64 เนี่ย Winya ว่าน้ำมากนะครับ ทั่วประเทศไทยเรานี่มีผลกระทบหมดเลยนะครับ มีผลกระทบทุกภาค ทุกเหนือ อีสาน ใต้ กลางก็ยังโดนนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องจะได้ยินเสียงน้ำบ่นะครับ น้ำจักสิแฮงบ่แฮงส่ำใด พี่น้องก็สังเกตว่า Winya นั่งอยู่นี่เสียงบึ้มบึ้มบึ้มนะครับนะ แล้วก็น้ำโตนลงเนี่ย โอ้ย พี่น้อง Winya แนมไปนี่เห็นปลานะครับ เห็นปลาโดด โดดจุ้งยิงจุ้งยิงนะครับ ปลาโดดนะครับ ในขนาดยามเว็นเด้นี่ คันยามคืนมันสิหลายส่ำใดนะครับเนาะ ปลาเนาะ ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับ พี่น้อง ก็ประชาชนเพิ่นก็ได้มาเที่ยวชมนำเนาะ เพราะว่าบ่ได้เห็นสภาพเหตุการณ์แบบนี้นะครับ บ่ได้เห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ดูๆ แม่นบ่ครับ ปี 54 ก็เป็นลักษณะคือกันนี่แหละครับ เป็นระบายคือกัน แต่ว่าบ่มีคนมาเก็บภาพให้เบิ่งนะครับเนาะ แล้วก็โอเค Winya ได้มาทำ YouTube แล้วก็ได้มาติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ก็ได้เก็บภาพเหล่านี้ให้ FC ไว้เบิ่งนะครับนะ ก็มาติดตามให้ FC เบิ่งนะครับ ปี 54 ก็ลักษณะคือกันแบบนี้นะครับ ปี 64 ก็เป็นนะครับ แสดงว่า 54 64 ก็แสดงว่า 10 ปีแม่นบ่ครับ ถูกต้องบ่ครับ นะ ครับ สภาพแบบนี้นะครับนะ เอา Winya สิพาไปเบิ่งตรงข้างล่างนะครับ ที่ว่ามีสะพานอยู่ข้างล่างนะครับ อีกตรงหนึ่งนะ ครับ เสียงความแรงของน้ำนะครับนะ เห็นความแรงของน้ำมากเลย พี่น้องถ้าเคยติดตามคลิป Winya นะครับ คลิปแรกสะพานอยู่นี่นะครับ ท่วมไปแล้วครับ เป็นน้ำเนื้อเดียวเลยนะครับ เห็นทีเดียวนะครับ ก็รู้สึกว่าน้ำเยอะอีหลีครับ ก็นำมาเก็บภาพให้ FC เบิ่งนะครับนะ ว่าเห็นมวลภาพแบบนี้ก็เห็นมวลน้ำแบบนี้ก็รู้สึกว่า ใจหายนะครับ น้ำหลายอีหลี เพราะว่า กะลิตนผู้อยู่ใต้น้ำนะครับ น้ำมหาศาลเด้ที่ไหลลงไปนี่นะครับ ก็ลองเบิ่งว่ามันน้ำสิไปอยู่ไส แล้วก็น้ำซีไหลลงมานะครับ ไหลประสบกัน เจอกัน แล้วก็สิเป็นลักษณะแบบใดนะพี่น้องนะ ครับ เนี่ยนะครับ รุนแรงมากนะครับ มายืนอยู่ใกล้สิเห็นน่ากลัวมากเลยครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ Winya ก็มาเก็บภาพติดตามมวลน้ำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจ Winya นะครับ Winya ก็สิมีกำลังสู้ต่อไปครับ แรงใจนะครับ มีกำลังใจเฮ็ดงานสู้ต่อไปให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันบ่เกิดขึ้นง่ายๆ น้ำนะครับ นอกจากฝนดีๆ นี้ในน้ำป่าทางอื่นมานะครับนะ แล้วก็อยู่บ้านไกล Winya ก็พอสิพาติดตามทำคลิปให้ Winya ให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งมวลน้ำแห้งๆ นะครับเนาะ เนี่ย เห็นบ่ครับ เป็นทะเลเบิดเลย เขื่อนอยู่ตรงนี้หมดสิทธิ์นะครับเนาะ น่ากลัวมากเห็นปะ อยู่ตรงนี้สิน่ากลัวมากครับ ตอนที่ว่ามาถ่ายคลิปแรกนะ Winya ลงไปหนึ่งนี่ได้สบายเลยครับ ได้สบายมากเลย แต่ตอนนี้โอ้ น่ากลัวมากครับ เห็นปะ น้ำแรงมากนะครับ เป็นตาย้านพี่น้อง เป็นตาย้านนะครับนะ เป็นตาย้านมาก โอ้โห นะครับ เห็นแล้วน่ากลัวครับ น่ากลัวมากนะครับ เนี่ย พี่น้องสิอยู่ใต้น้ำพองเฮาลงไปนี่สิเป็น คิด พี่น้องลองคิดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด จากเขื่อนหนองหวายลงไปนี่นะ แม่น้ำพอง ฝั่งแม่น้ำพองสิเตี้ยเบิดเลยครับ สิเตี้ยเบิดเลยฝั่งนี่ครับ เตี้ยเลย อาจสิมืดนิดนึงเด้อพี่น้อง เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ Winya ตอนนี้มาถ่ายคลิปค่ำนะครับเนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ Winya ก็มีอย่างไร ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามให้กำลังแรงใจกันนะครับนะ ขอติดตามว่า Winya สิติดตามมวลน้ำไสแน่นะครับ อาจสิไปเหนือเขื่อนหรือสิลงไปใต้ริมแม่น้ำพองต่อไปนี่นะครับ เขาเจ้าเดือดร้อนหม่องไหนแน่นะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ ให้กำลังแรงใจนะครับนะ Winya ก็มีอย่างไรอยากติดตามมวลน้ำให้ FC เบิ่งนะครับนะ ผู้เอาวิกฤตเป็นโอกาสคือผู้ตกปลานะครับเนาะ ครับ Winya ก็มีอย่างไรก็ขอ FC ทุกคนมีความสุขนะครับ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว แล้วก็เดือนนี้เดือนตุลา พฤศจิกา ธันวาแล้วครับนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เหตุการณ์ที่มันไปก็ปล่อยลงไปกับน้ำนะครับนะ ปล่อยลงไปกับน้ำ ให้มันแล้วๆ กันไปนะครับ ภาวนาบ่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นนะครับ Winya ก็ภาวนา มีประชาชนมาเที่ยวเบิ่งครับ มาเที่ยวชม เพราะว่าบ่เคยเห็นน้ำแบบนี้นะครับ มันนะครับ มืดนะครับเนาะ อ้าว ครับผม สละ Winya ก็บ่มีอย่างไร ก็มาติดตามมวลน้ำให้ FC เบิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ